ลัคนาราศีกุม ราหูยกย้ายในวันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ส่งผลด้านดีอย่างไรกับชาวลัคนาราศีกุมบ้างนะครับ ในการยกราหูครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเอกของเรื่องก็คือลัคนาราศีกุมเลยนะครับ เพราะ ในระบบภพเรือน ราหูท่านครองตนุ ซึ่งตนุเนี่ยหมายถึงตัวตนนะครับ เจ้าชะตา ทำการยกหรือย้าย เข้าสู่กดุมภะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยในจังหวะนี้ราวๆ1 ปีครึ่งเนี่ยจะเข้าไปโฟกัสในเรื่องของเงินทองทำอย่างไรฉันจะหาเงินได้มากขึ้นนะครับ ก็คือไปมุ่งเรื่องนี้ อันดับต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของเงินเลยนะครับ เพราะว่า ดาวการเงิน สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยยกย้ายตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน พ.ศ. 2566 แล้วนะครับ ขึ้นไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นเรื่องของเงินเนี่ยจะปรับ ยกดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเงินเก็บแล้วก็ skill นะครับในการหาเงินหาทองก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ รวมไปถึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ อยู่ไม่ติดที่นะครับ มีการเดินทางบ่อย ข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเงินเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าราหูที่ยกย้ายเข้าไปเนี่ยเดิมแท้ ระบบธาตุเนี่ยราหูท่านคือ ลมใหญ่นะครับ คือลมพายุ เพราะฉะนั้นลักษณะธรรมชาติของลมนะครับ เข้ามาแล้วครับ แล้วก็พัดไป เพราะฉะนั้นต้อง <coughs> ดูดีๆนะครับ ในเรื่องของสิ่งของที่ไม่จำเป็นการช้อปปิ้งต่างๆนะครับ ถ้าไม่จำเป็น ก็เอาไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปช้อปปิ้งนะครับ เก็บกักเก็บไว้นะครับ เพื่อนำไปพัฒนาหรือลงทุนต่อนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย อย่าเก็บสิ่งที่ไม่ถูกอกถูกใจนะครับ มาคิดให้เป็นพลังลบนะครับ เพราะถ้าระเบิดออกมาเนี่ยจะรุนแรงมากนะครับ สุขภาพเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำ ความเครียดสะสม ตับปอด รวมไปถึงปัญหาสุขภาพคนในบ้านมีเรื่องต้องแก้ไขนะครับ แนวทางการตั้งรับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ก็ต้องขอเกริ่นนิดนึงนะครับ ราหูที่ยกย้ายรอบนี้คือดาวประจำตัวหรือดาวตัวตนของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ พอทำการยกย้ายเข้าสู่บ้านดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นครูหรือนักปฏิบัติ หรือเปรียบอีกอย่างคือราหูจำศีลแต่ด้วยธรรมชาติ ราหูที่เป็นลมเนี่ยไม่ชอบอยู่นิ่งนะครับ พอไปอยู่ในเรือนที่นิ่งๆนะครับ เรือนสงบสงบบางครั้งก็จะโดนในเรื่องของระบบความคิดนะครับ ตรงนี้ต้องหมั่นฝึกสติให้มีกำลังนะครับ รู้เนื้อรู้ตัวไม่จมกับความคิดนะ ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังไหลไปกับความคิดพยายามดึงครับดึงสติกลับมา ส่วนในด้านการสร้างประโยชน์ตั้งรับนะครับ ผมแนะนำเรื่องของการสร้างกุศลเกี่ยวกับหนังสือนะครับ สมุดทุนการศึกษาเด็ก ด้อยโอกาส อุปกรณ์กีฬา สุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมตั้งใจให้ดีๆนะครับ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือ พยายามตั้งใจและคว้าโอกาสไว้นะครับ เพื่อจะเป็นใบเบิกทางในปี 2567